สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว สิวอุดตันสิวอักเสบ แล้วก็สิวหนอง รอยสิวรอยแผลรอยดำนะคะ ด้วยครีมกำจัดไฝกัญญ์ปภัสครีมกำจัดไฝกัญญ์ปภัสอยู่ในตลับสีทองนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาว เนื้อครีมแห้งให้เติมน้ำนะคะ กวนให้เป็นเนื้อครีม แล้วสามารถใช้ได้ห้ามแช่ตู้เย็นนะคะ ก่อนทำนะคะ ให้ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยแอลกอฮอล์ อุปกรณ์จะมีอยู่สามอย่างนะคะ ไม้จิ้มฟัน cotton bud นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครีมกำจัดไฝกัญญ์ปภัสแต้มสิวได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กวนเนื้อครีมให้เรียบร้อย แล้วก็แต้มนะคะ แต้มลงไปที่จุดเราไม่เขี่ยนะคะ ไม่เขี่ยไม่ขูดนะ เราไม่เขี่ยไม่ขูด เราแต้มลงไปที่จุดของเขาเลย ทั้งหน้าได้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อเดียวนะคะที่สามารถทำที่หน้าได้นะคะทำได้จริงนะคะทำได้หลายๆจุดนะคะ ที่เรามีร้านนะคะ บริการแต้มแล้วก็จี้ไฝจี้กะติ่งเนื้อนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟสามเสนนะคะ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ สี่ ซื้อสินค้าไปทำเองได้ รอยสิวรอยดำสิวอุดตัน ใช้ได้หมดเลยนะคะ รอยสิวรอยดำรอยอุดตันค่ะ รอยสิวรอยแผลเราแต้มได้เลยนะคะ รอยดำรอยสิวเสี้ยนรอยไฝนะคะ อ่า สิวอุดตันรอยหลุมสิวนะคะ คนที่เป็นสิวอักเสบแล้วเป็นหลุมสิวนะคะ แต้มได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เราไม่ขูดนะคะ อ่า เราไม่ขูดนะคะ เราแต้มแต้มทิ้งไว้ อ่า ถามว่าแต้มวันละกี่ครั้ง แต้มอย่างน้อยวันละสามครั้งนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง แห้งแล้วประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ มันก็ยาก็จะแห้งแล้วก็หลุดนะคะ เราก็เช็ดแอลกอฮอล์ใหม่ เช็ดของเก่าออกก่อนแต้มใหม่ทุกครั้งนะคะทำติดกันสามครั้งต่อหนึ่งวัน แล้วพรุ่งนี้ทำอีก ตัวนี้นะคะ มันจะมีเป็นรอยแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็รอยน้ำตาล และเป็นแห้งตกสะเก็ด เหมือนการยิงเลเซอร์ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเนื้อผิวที่แห้งแล้วตกสะเก็ดมันก็จะหลุดออก ถามว่าอาบน้ำได้ไหม อาบน้ำได้ทุกวันนะคะ แต่เราต้องเช็ดให้แห้ง หลังจากที่มันแห้งแล้วตกสะเก็ดหลุดแล้วนะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรอยแผลรอยแผลเป็นนะคะ เราจะมีตัวนี้นะคะ เป็นยาสมานแผลชื่อว่าโมเชียน ให้ทาหลังจากที่ตกสะเก็ดหลุดแล้วเหมือนการยิงเลเซอร์ทุกอย่างเลยค่ะ ที่มีการใช้ยาทาหลังจากที่แต้มแล้ว ยิงเลเซอร์แล้ว แต้มตัวนี้ไปจะสมานแผลและผิวจะหายไม่ทิ้งรอยแผลเป็นทุกชนิดนะคะ สนใจทักเฟซนะคะ ครีมกำจัดไฝกัญญ์ปภัสตลับสีทองนะคะ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ สี่ ช่องทาง YouTube ก็ครีมกำจัดไฝกัญญ์ปภัสนะคะ ฝากติดตามกดกระดิ่งนะคะ Subscribe ให้เรานะคะ เวลาเราทำคลิปใหม่ๆ คุณจะได้เห็นนะคะ เป็นความรู้ ทำได้เองที่บ้านง่ายๆ หลุดทุกเม็ด ไม่ทิ้งรอยแผลรอยดำค่ะ สวัสดีค่ะ